สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ งวดหน้านั่นเอง นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการคำนวณตัวเลขสองตัวล่างรัฐบาลกัน มาดูว่าวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณานะครับ ในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ตามตัวอย่างที่เราได้เห็นนะครับ ถ้าเราคิดเป็นทำเป็นนะครับ งวดหนึ่งจะมีเลขอยู่สามชุดแบบนี้ นะครับสามชุดแบบนี้แล้วก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเข้าตวงมานั่นเอง นะครับ แบบนี้ นะครับ หกศูนย์แล้วก็สี่สองนั่นเอง ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดเลขสามชุดแบบนี้คิดกันยังไง นะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ นะครับผม ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ให้ทุกคน รู้แนวทางการคิดการคำนวณในงวดที่ผ่านๆมานั่นเอง นะครับ จะได้คิดเป็นทำเป็นนะครับ อย่างเช่นวันที่สองพฤษภาเลขที่ออกคือหนึ่งเจ็ด นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้านะครับ ครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกันนะครับเพราะว่าบางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยแบบนี้ไปวางไปไว้ข้างหน้า นะครับ ตัวรางวัลนี้ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวนี้ก่อนเราต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขให้เรานำปีพศมาตั้งทำนะครับ ในตำแหน่งสามตัวข้างหลังนะครับ ห้า หก เจ็ด นั่นเองมาตั้งทุกหลักเลยแบบนี้ นะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับ ไปดูที่หลักสิบก่อน นะครับ หลักสิบให้ทุกคนวงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับ ไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ตัวนี้บวกกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ให้วงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะครับนำไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า แบบนี้ นะครับ ทีนี้วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เริ่มแรกนะครับ ฝั่งหลักสิบให้ทุกคนนำเลขสี่มาตั้งทุกครั้ง ตรงนี้ส่วนฝั่งหลักหน่วยให้ตั้งเลขสามนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นเลขคงที่นะครับ เลขสี่กับเลขสามนะครับ ตั้งทุกครั้งเลย หลักสิบจะเป็นเลขสี่ หลักหน่วยจะเป็นเลขสามนะครับ ส่วนตัวนี้บวกกันเจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์เราก็มาตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วก็ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งมาตั้งตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ต้องตั้งทุกครั้งนะครับ เลขสี่ตัวนี้ แล้วก็เลขสามหลักหน่วยนั่นเอง บวกลงมานะครับสี่บวกห้าจะได้เก้า ศูนย์บวกหกจะได้หก นะครับเก้าบวกหกจะได้สิบห้าก็คือห้า บวกให้เหลือตัวเดียวค่อยเพิ่มแต้มเป็นหกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด แปดเพิ่มเป็นเก้าเลขทั้งหมดหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับ สามบวกห้าจะได้แปด หนึ่งบวกหกจะได้เจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปด เป็นเก้า แล้วก็เป็นศูนย์นั่นเอง ส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับ เวลาเราจับคู่กันห้าตัวกับหกตัวจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่นะครับทีนี้ถ้าเราไปเสี่ยง สลากกินแบ่งทั้งหมดก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ นะครับเราจะไปคัดออกนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่ง ให้ทุกคนดูที่เลขท้ายครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับครั้งที่หนึ่งวงไปที่หลักหน่วย ครั้งที่สองวงไปที่หลักร้อยนั่นเองสองจุดนี้รวมแต้มกัน สามบวกหกจะได้เก้าให้นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับเก้าบวกเจ็ดจะได้เท่ากับ สิบหกนั่นเองก็คือเลขหก เลขหกตัวนี้สำคัญนะครับจะเป็นตัวเลือกหลักหน่วยว่าเราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับ งวดนี้จะเป็นเลขหกเป็นเลขคู่นะครับให้ทุกคนเลือกเลขคู่ออกมา ก็คือเลขหก เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นั่นเอง นะครับสรุปแล้วหลักหน่วยจากทั้งหมด หกตัวก็จะเหลือเหลือทั้งหมดสามตัวแบบนี้นะครับจับคู่ได้สิบห้าคู่ แต่สูตรของเราตัดให้เหลือแค่สามชุดได้ ในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเอง เราจะไปฟันธงหลักสิบมาแค่ตัวเดียวนะครับภายในเลขห้าตัวนี้ จุดสำคัญตัวนี้บวกกันได้เก้านะครับตัวสุดท้ายนะครับเราก็บวกกันนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกก็คือหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่ง คำว่าตัวแทนผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก นะครับผลบวกของห้านั่นเองนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขง่ายๆเราก็เอาข้างบนกับข้างล่างมาประกบกันเลือกตัวที่มาพร้อมกันทั้งสองสูตรนั่นเอง จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงเลขหกไปที่ หลักสิบ เราก็นำเลขหกตัวนี้ ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือแปดหกศูนย์นะครับก็จะเป็นเลข หกแปด นะครับ แล้วก็หกหกนะครับอันนี้เขียนลัดไปหน่อยนะครับหกหกแล้วก็หกศูนย์ตัวสุดท้ายนั่นเอง นะครับผมสรุปแล้วเลขก็จะมีแค่สามชุดสามคู่ทุกงวดแบบนี้ นะครับสองพฤษภานะครับเราคำนวณออกวันที่สิบหกพฤษภานะครับ งวดนั้นออกมาหกศูนย์นั่นเอง เห็นไหมครับตัวเลขที่เราคัดออกมาแบบนี้ถูกต้องนะครับหกศูนย์ เรานำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้ นะครับงวดถัดไปก็เช่นกันนะครับเวลาเราจะคำนวณอีกเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้องตามที่ผมได้แนะนำมาไว้เรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ปีพศมาตั้ง นะครับห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด นะครับแล้วก็วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างเหมือนเดิมนะครับไปบวกหลักหน่วยครั้งที่ หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักพันนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเอง นะครับบวกกันนะครับ บวกกันนะครับทีนี้วิธีการตั้งตัวเลขอย่าลืมนะครับหลักสิบให้ตั้งเลขสี่ นะครับหลักหน่วยให้ตั้งเลขสามนะครับเป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้ง นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับสำหรับใครที่อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ นำไปพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ผมจะวงตำแหน่งไว้ให้ทุกจุด นะครับแล้วจะบอกว่าตรงนี้ต้องตั้งทุกครั้งต้องตั้งทุกครั้ง นะครับจะได้ทำง่ายนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ห้าบวกแปด สิบสาม นะครับบวกลงมานะครับได้เก้า ตัวนี้บวกกันได้สามนะครับ เก้าบวกสามได้สิบสองก็คือสองนั่นเองสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ นะครับอันนี้คือหลักสิบนะครับห้าตัวนะครับอันนี้ได้แปด สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดเอ่อเก้าบวกหกได้เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองมีทั้งหมดหกตัวนั่นเอง ทุกครั้งเวลาจับคู่ก็จะได้สามสิบคู่ นะครับขั้นตอนการตัดตัวเลขนะครับเราเอาให้เหลือแค่สิบห้าคู่ก่อนคือครึ่งหนึ่ง นะครับที่จริงสิบห้าคู่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าสองตัวตัวนี้นะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยประตูนะครับเราถูกได้แค่ประตูเดียวนะครับถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับสิบห้าชุดน้อยมาก นะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีทุนน้อยนะครับไม่สามารถที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดได้ นะครับผมเราต้องใช้ตัวช่วยเราก็วงไปที่เดิมนะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเองบวกกันนะครับได้เท่ากับเลขเจ็ด มาวางตรงนี้ นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับเลขสี่นั่นเอง นะครับเลขสี่เพราะฉะนั้นเลขสี่ตัวนี้เป็นเลขคู่ เราก็ต้องเลือกเลขคู่ออกมาคือเลขแปด เลขศูนย์แล้วก็เลขสองนั่นเอง นะครับ สรุปแล้วนะครับ ตัวเลขจากสิบห้าชุดนะครับจากสามสิบก็เหลือสิบห้าชุดนะครับทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะตัดให้เหลือแค่สามชุด เราไปฟันธงที่หลักสิบมาแค่ตัวเดียวเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเลขห้าตัวนี้ งวดนี้ตำแหน่งนี้บวกกันได้เจ็ดตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนั่นเอง นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้สิบสี่นะครับสี่ตัวแทนเป็นเลขเก้าอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็จะเลือกตัวเลขไม่ได้นะครับเราก็ต้อง ไปเสี่ยงสลากทั้งหมดสิบห้าคู่แต่ถ้าเรามีตัวนี้ เราก็จะฟันธงแค่ตัวเดียวไปจับคู่กับแปดศูนย์สองเหลือแค่สามชุดนะครับ ตัวที่มาพร้อมกันจะเป็นเลขสี่นั่นเอง นะครับฟันธงไปที่หลักสิบแล้วก็ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นเลขสี่แปดนะครับตัวแรกแล้วเป็นสี่ศูนย์นะครับตัวที่สองแล้วก็สี่สองนั่นเอง เลขจะได้งวดละสามคู่แบบนี้ นะครับวันที่สิบหกพฤษภาออกหนึ่งมิถุนายนงวดที่ผ่านมานะครับสี่สองนั่นเอง นะครับทุกคนสามารถคิดเองทำเองได้นะครับทำตามที่ผมแนะนำนะครับถ้าเราตัดถูกต้อง ก็มีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับทีนี้สูตรการคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทางที่เราที่ทุกคนสามารถคิดเองแล้วก็ทำเองได้ทำตามที่ผมแนะนำนี่แหละ นะครับแต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าจะตัดให้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้ แค่จุดเดียวแค่นั้นเองมีวิธีบวกนะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับ ถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับเอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลข ชอบแนวทางการคำนวณแบบนี้อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับใครอยากได้สูตรไปนั่งคิดเองทำเองนะครับหรือนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ติดต่อเข้ามาได้ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ หรือใครไม่มี ไลน์ นะครับก็โทรมาคุยได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับกดเบอร์นี้เข้าไปโทรมาคุยกับผมได้ นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเราใช้ข้อมูลจากหนึ่งมิถุนาที่ออกไปแล้วนะครับคิดคำนวณในงวดถัดไป ทำเหมือนเดิมนะครับ ตั้งห้า หก เจ็ดแล้วก็วงไปที่เดิมนะครับหลักสิบไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักพันบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับแล้วก็ตั้งเลขสี่ไว้ทุกครั้งนะครับฝั่งหลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วยก็ตั้งเลขสามทุกครั้ง ตัวนี้บวกกันจะได้สามก็มาตั้งตัวนี้ นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งก็ตั้งตัวนี้ เก้า เก้านะครับบวกกันได้แปด ได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งแล้วก็ได้สองนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับจดไว้ดูได้นะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้คือคิดงวดวันที่สิบหกมิถุนาให้นะครับหลักสิบ หลักหน่วยเป็นแปดเป็นเจ็ด ได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้าแล้วก็ได้ศูนย์นั่นเองจดไว้ดูได้ นะครับนี่เป็นแนวทางวันที่สิบหกมิถุนายนนั่นเองนะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้สามสิบคู่ นะครับเรามาดูตัวเลขสิบห้าคู่ว่าจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ไปตัด ตำแหน่งนี้นะครับบวกกันนะครับหนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปด แบบนี้นะครับ บวกกันนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้าก็คือห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขห้าตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับตามสูตรที่เราคิดให้ดูนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่เพราะตัวนี้เป็นเลขคี่นั่นเอง ที่จริงเลขคี่มีห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด เราเลือกตามสูตรนี้ นะครับเพราะว่าเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง นะครับเราไปเช็คดูนะครับยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้แหละครับหลักที่หลักที่เป็นเลขคี่นะครับเลขที่เป็นเลขคี่ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับเป็นห้าเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นเก้านั่นเองที่เราเลือกออกมานะครับ ถ้าเลขออกเลขคี่ตามสูตรนี้นะครับก็จะเป็นห้า เจ็ด เก้านะครับเวลาจับคู่ได้สิบห้าคู่ อันนี้ผมจับคู่เป็นแนวทางให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ แบบนี้บางคนจับคู่ไม่เป็นห้า เจ็ด เก้าคือหลักหน่วยนั่นเอง นับดูดีๆนะครับนับถูกต้องจะได้ทั้งหมดสิบห้าคู่นั่นเอง นะครับผม นี่คือข้อมูลวันที่สิบหก นะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับก็คืองวดหน้า นะครับจดไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับแบบนี้ นะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับเลขไม่ได้ออกตามที่เราชอบ นะครับ บางทีอาจจะชอบตัวนี้อาจจะไปออกตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลองพิจารณาทั้งหมดดูนะครับ แต่ถ้าเลขจะเหลือแค่สามชุดได้นะครับ เราต้องรู้จุดนี้ นะครับจุดสุดท้าย แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะเลือกแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองตัวใดตัวหนึ่ง นะครับมาจับคู่กับห้า เจ็ด เก้า นะครับห้า เจ็ดแล้วก็เก้านั่นเอง เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับมาวางข้างหน้า แบบนี้จะเป็นเลขสามชุดเราต้องรู้จุดนี้สูตรที่ผมส่งไปให้ก็จะมีวิธีบวกวิธีลบไม่มีลบนะครับวิธีบวกนะครับแล้วก็วิธีคิดตัวนี้ด้วยตัวไหนบวกกันมาวาง จะบอกไว้หมดนะครับ ถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับสูตรนี้นำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับผม และไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นเพราะว่าผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับ สนใจก็ ทักมาหาผมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเองเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครไม่มี ไลน์ ก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม ค่าครูงวดละเก้าสิบเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนติดต่อเดี๋ยวนี้ก็ส่งให้เดี๋ยวนี้แหละครับไปนั่งคิดนั่งคำนวณนะครับทีนี้ถ้าเราชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเราก็ไปหาเอาไว้แต่เนิ่นๆ นะครับใกล้ๆจะหาตัวเลขยากนะครับผม ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ